สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
Newton Tutor
วันนี้นะคะน้องนิวตันจะมาสอนการบวกเลขโดยการใช้เส้นจำนวน พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
งั้นไปลุยกัน
เลย
อ่ามาข้อแรกเลยค่ะอ่าน้องนิวตันดูนะครับสามบวกสี่
สามบวกสี่
ได้เท่าไหร่เอ่ยน้องนิวตันหาเลขสามในนี้หน่อยครับ
ตรงนี้
อ่าวงเลยครับผมอ่าแล้วต้องกระโดดไปกี่ครั้งครับ
สี่ครั้ง
สี่ครั้งอ่านับเลยครับผม
หนึ่งสองสามสี่
อ่าลงที่เลขไหนเลยครับผม
หมายเลขเจ็ด
หมายเลขเจ็ดนะครับอ่าน้องนิวตันตอบแล้วสามบวกสี่เท่ากับ
เจ็ด
อ่าไปต่อข้อถัดไปเลยครับผมห้าบวกเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ครับน้องนิวตันหาเลขห้าบนเส้นจำนวนเลยโอเคกระโดดไปเจ็ดครั้งอ่านับเลยครับ
หนึ่งสองสาม
สี่
ห้า
หกและเจ็ดลงที่เลขอะไรเอ่ย
สิบสอง
สิบสองน้องนิวตันเขียนเลยครับตอบแล้วสิบสองนั่นเองค่ะข้อต่อไปนะครับหกบวกสามเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยไหนน้องนิวตันหาเลขหกหน่อยครับ
นี่ครับ
อ่าน้องนิวตันวงเลยครับผมอ่าแล้วกระโดดไปกี่ครั้งครับ
สามครั้ง
สามครั้งอ่านับเลยครับ
หนึ่
หนึ่ง
สอง
และ
สาม
ลงที่เลขอะไรเอ่ย
เลขเก้า
เลขเก้าโอเคหกบวกสามเท่ากับเก้านั่นเองค่ะโอเคไปต่อข้อถัดไปเลยครับสิบเอ็ดบวกสี่อ่าน้องนิวตันหาสิบเอ็ดบนเส้นจำนวนหน่อยครับ
อยู่นี่ครับ
ครับผมอ่าวงเลยครับผมแล้วต้องกระโดดไปกี่ครั้งครับ
สี่ครั้ง
สี่ครั้งครับผมนับเลย
หนึ่งสองสามสี่
อ่าลงที่เลขอะไรครับผม
สิบห้า
สิบห้าครับน้องนิวตันเขียนเลยครับโอ้เก่งมากเลยค่ะไปต่อข้อถัดไปดีกว่าอ่าข้อต่อไปนะคะเลขอะไรเอ่ย
เลขสิบสองกับเลขเอ่อบวกเจ็ด
ครับผมสิบสองบวกเจ็ดน้องนิวตันหาเลขสิบสองบนเส้นจำนวนหน่อยครับโอเคกระโดดไปเจ็ดครั้งนับเลยครับ
หนึ่งสองสามส สี่
ห้า
ห้า หก
หก และ
เจ็ด
อ่าลงเลขอะไรนะครับ
สิบเก้า
สิบเก้า ครับ น้องนิวตันใส่คำตอบเลยครับ โอเค เก่งมากๆเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ อย่าลืมเอาไปฝึกทำกันด้วยนะครับ
ครับ
อ่า งั้นวันนี้ไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย